ครับพี่อุ๊กกี้ครับวันนี้นะครับก็เป็นงานสพท First Date นะครับที่เราจัดกันแบบ onsite ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะปกตินะคะมันออนไลน์มาโดยตลอดเลยพี่ปา
สนุก
แพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็จะมีตราโล
หกยี่สิบ
ข้าวอ่ะกินแล้วมันต้องกินน้
เอาหมดหรอ ต้องสั่งอย่างแสง เดี๋ยวแปะว้าไปจีปิ้งปิ้งปิ้ง
เอาเอาเลยครับใช่ครับ
สามตัวทุกคนเราได้ตุ๊กตาสามตัว นี่นะคะ คือตุ๊กตาลิงที่เราได้เลือกมา นี่เลือกอะไรมาคะ นี่ตุ๊กตาหมี ค่ะเอาไปให้น้องหมาที่บ้าน น่ารักเจ้าส่วนฟู อันนี้มันเป็นลิง โอ้โอ้โอ้อันนี้คือแบบประตูมันเป็นไงรสอะไรคะ
กินอีกแล้วหิว โอชีสป่ะ
รสชีส
อันนี้ทำ vlog เหรอครับ
ใช่ค่ะ ขายช่องนะคะ We Walk Together ค่ะ
อะไรครับ
ไปไอจี
แปจีปิ้งปิ้ง <laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อพระนายครับ เอาของแปะจริงด้วย
ปิ้ง <laughs> แล้ววันนี้เราก็จะพาพี่ลิงบูบูพาชมงาน SMST First Date กันนะคะ เย้ เจ้าบูบู <laughs> ตั้งชื่ออะไรบูบู บีบี บีบีอันนี้บ้าบ้า <laughs> น่ารัก นี่นะคะ คือกิมมิคของน้อง เป็นรูปหัวใจ สีชมพู เอออันนี้ศาลผู้ใหญ่ผิงนะคะ หายไปไหน
ใช่ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูนะว่าหายไปไหน
ใช่ นี่ นี่นะคะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือร้านของผู้ใหญ่ผิง
ผู้ชายพิงอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย My God ตอนนี้นะคะ เราก็มาตามสืบกันว่าผู้ใหญ่ผิงได้หายตัวไปที่ไหนแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ เราก็มาหาเบาะแสกันตามที่ต่างๆค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ถามอะไรนะ แม่บ้าน
แม่
แล้วก็
เออวิญญาณ
เออวิญญาณค่ะ วิญญาณ นะคะ ก็ แฟนของผู้ใหญ่ผิงนะคะ ว่าหายไปไหน แล้วมีสิ่งที่น่าสงสัยอย่างหนึ่งคือทำไมเขาถึงมีบาดแผลค่ะ
ค่ะเรานี่แหละค่ะน่าสงสัยสุดเราสองคนอ่ะ
เราทำอะไรอยู่ นี่เราก็ตามหาเบาะแส อันนี้คือป้าข้างบ้านใช่ไหม
ไม่ตำรวจ
อ๋อตำรวจตำรวจ โอเคเดี๋ยวจะมาถาม
อันเนี้ยเนี้ยเนี้ยมาทางบ้าน
อ๋อโอเคอยากอยากรู้นะคะสงสัยคุณเจ้าขานะคะ มีสงสัยใครไหมคะ
ออมออมดีเพราะว่ากระโปรงออมมันเรือนี่ผมสงสัยออม
ออมใช่ไหม
เพราะฆาตกรรมถ้าเป็นแบบนี้ ไม่แต่เขาตั้งใจทำให้เราสงสัยออมแล้วความจริงมันไม่ใช่หรือเปล่าพี่
เออแต่ว่าเจ้าขาก็มีแผลอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะเราเดิน
แต่แผลมาจากวันหลังนะ
อ๋อ
น้องสาวจะโดน
ก็อาจจะเป็นคุณออมได้นะคะ นี่เราจะได้ไปกินข้าวแล้วค่ะทุกคนแดด
โอ้โห แดด
<laughs> แดดแบบ
ใครมีร่มกลางร่ม
<laughs>
นี่ทำใน YouTube เหรอ
ใช่ นี่หาตึกไม่เจอนี่นะตึกที่เรา มาประชุม smst นี่เราก็จะมากินข้าวหมูเกาหลีกันนะคะ นี่นะคะ หลังจากพวกเรากินเสร็จเราก็
มาเดินเที่ยว
ใช่ มาเดินชมธรรมชาติ ใหญ่มาก นี่เราอยู่ที่ศูนย์อาหาร
อุ้ยศูนย์อาหารออร์แกนิก
ออร์แกนิกด้วย มันเหมือนมันเป็นสวนอะ
เหมือนเป็นสวนลอยฟ้า
ใช่ ไงมีอาหารเต็มเลย นี่ จะมีแบบว่าเบเกอรี่ นี่นะคะ เด็กหนีเที่ยวมาเดินเล่น ว่าอุ้ย มีสวนแบบ เล็กๆ สวนในขวด
ไม่ไม่เหมือนกัน
สวยมากเลย นี่ เขาก็มีแบบของขายอะไรอย่างนี้
เขากินแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ไม่มีที่จะไปแล้วว่าเราต้องกลับแล้วอ่ะไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
คือนั่นน่ะสิ เขานัดเราสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าตอนนี้
ประมาณสิบเอ็ดโมงสามห้าได้
ใช่ แต่ว่าตึกมันก็อยู่แค่ตรงนั้นเอง ใช่ไหม ใช่ตึกนี้ปะ
ใช่หนึ่ง
เออ
เพิ่มความท้าทายให้ชีวิต
ไป
ว่ายน้ำไป
ไปเราเดินแบบว่า ยุบหนอพองหนอ
น้องเอาไปซ่อนพี่จะให้ของน้องเอาไปซ่อนตรงไหนก็ได้ ห้ามให้ใครหาเจอรวมถึงเพื่อนน้องด้วย กลุ่มอื่นก็ห้ามหาเจอ ซ่อนตรงไหนก็ได้ยกเว้นหลังจอ แอล อี ดี บนเวทีซ่อนได้ ยกเว้นออกไปนอกประตู auditorium น้องจะไปซ่อนได้บนโชว์ได้แล้วแต่น้อง ของที่น้องจะได้มันจะเรียง number กันคือหนึ่งถึงยี่สิบโดยเลขหนึ่งจะเริ่มจาก คนนี้จากกลุ่มที่ยี่สิบเอ็ด เลขที่ยี่สิบจะสิ้นสุดที่กลุ่มที่สี่สิบ ตามนี้นะน้องจะได้รับของแจกไปจากพี่อ๋อง พี่อ๋องแจกของได้เลยทุกคนได้ยิน
อย่าหยิบตัวนี้
ไป ทำยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ ตามข้อแม้ที่ให้น้องไป พี่ให้เวลาน้อง ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้
นี่นะเราซ่อนไว้ตรงนี้นะทุกคน
พี่ทรายของกลุ่มน้องอยู่ โดยน้องจะต้องไปหาของสิ่งนั้นนำกลับมาให้พี่ให้ได้ โดยมีข้อแม้ว่า น้องจะต้องไปกันเป็นกลุ่ม โดยการที่น้องจะต้องเอามือขัดกันแล้วหันหลังชนกัน เดินไปด้วยกันแล้วไปหาของสิ่งนั้น มาให้เจอ ถ้าเจอแล้ว ให้น้องดูตามมือพี่ เดินเร็วไปด้วยกันพร้อมกันเป็นกลุ่มไปหยิบธงสีขาวบนยอดนั้นมา แล้วโบกสามที แล้วเอาให้เอาตัวแทนอ่ะเดินเร็วมาหาพี่หยิบธงมาด้วยพร้อมกับของที่น้องหาเจอ นำมาคืนให้พี่ ถ้าใครหาเจอก่อนเกมถือว่าเป็นที่สิ้นสุดจับเวลาเล่นเกมครับ
อ๋ออยู่ตรงใต้ก็มีแถวซ้ายกับตั้ง
อ่าแล้วก็ถูกเสร็จแล้วก็คือวิ่งไปเลยที่เมื่อกี้แล้วก็ของกลุ่มวิ่งมา เพื่ออะไรดีนะ
ก็ดีดีครับหาหายากอยู่
หายากอยู่นะโอเคครับ
อย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับน้องๆเลยคือ ไม่ว่าน้องๆจะทำอะไรให้สำเร็จก็แล้วแต่ น้องๆจะเหนื่อยแค่ไหน คุยกันในทีมแล้วเกิดทะเลาะกันแค่ไหนเจออุปสรรคมากมายแค่ไหน แต่สิ่งที่น้องๆจะมีอยู่คือเพื่อนของน้องๆพี่อยากให้น้องทุกคนที่อยู่ตรงนี้จำหน้าเพื่อนของน้องไว้ให้ดีนะครับ การเรียนในในอนาคตมันจะหนักยิ่งขึ้นมันจะหนักไปเรื่อยๆจนบางทีบางครั้งทำให้เราท้อ แต่สิ่งที่เรามีคือเพื่อน
จิตเวชจริงๆเป็นเรื่องทางระบบประสาท แต่เขาถูก discriminate จากคนในสังคมว่าเขาเป็น กลุ่มบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่มีความ ไม่โอเคอ่ะคือคือคนไข้ไส้ติ่งเข้าไปในห้องฉุกเฉินกับคนไข้จิตเภท
คือด
เพราะแบบเปิดแสีงได้ไหม
เอ้ยดี
เฮ้ยภาพที่มันอยู่กล้องเลยอ่ะด้านด้านมันมีแสง
อุ้ยมีดาว
ไม่ถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสอง
หมดพอดีเลยหมดพอดีเลยวีนัสวีนัส โอเค เหมือนเดิม เหมือนคนทุกคนขอให้เล่นเก่งๆ แล้วก็แบบตั้งใจเรียนค่ะ มีเพื่อนแบบรอบตัวแบบดีๆ
เพื่อนกันในวันนี้รักทุกคนมากๆนะ จุ๊บๆ
ค่ะออมนะคะอบอ้อมบูรณวิเชษฐ์กุลรองประธานฝ่ายดำเนินงานนะคะจาก ที ยู ปีสาม ก็อย่างแรกเลยนะคะออมอยากจะขอบคุณเฮดฝ่ายทุกๆฝ่ายเลยนะคะ ขอบคุณที่แบบสู้ไม่ถอยไปกับ
ตอนนี้ครับพิธีปิดของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ